สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาคุยถึง ห้า สิ่งที่พวกคุณอาจจะไม่รู้ แต่อยู่ในหนังสือเล่มนี้
แต่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ ก็เป็นห้าสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจเนาะและอยากมาเล่าสู่กันฟัง
อืม
หนังสือเล่มนี้ค่ะชื่อ The Birth of Korean Cool หรือกำเนิดกระแสเกาหลี เป็นหนังสือที่รวบรวมอองค์ประกอบปัจจัยสำคัญหรือสิ่งต่างๆที่เป็นรากฐานความสำเร็จของเกาหลีใต้ในการส่งออกวัฒนธรรมป๊อปจนเป็นที่นิยมไปทั่วโลก
คือเราต้องย้อนไปก่อนว่าในช่วงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า เนี่ย
อืม
มันเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ามาครอบครองเกาหลี
อืม
แล้วก็สร้างความเสียหายแก่ประเทศ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยในช่วง หนึ่งเก้าสามเก้า ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า
อืม
ก็เหมือนกัน ก็มีสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม ก็มีสงครามเกาหลี ระหว่างสงครามระหว่างเกาหลีใต้กับ
อืม เกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ประเทศเหมือนตอนนั้นนะเหมือนเป็นเป็นเถ้าถ่าน
อืม หนังสือเล่มหนึ่งใช้คำว่าเท่าฐานเลย
คือเป็นประเทศที่ยากจนจี
อืม
ดี พี ของเกาหลีใต้ในปี หนึ่งเก้าหกห้า เนี่ยน้อยกว่าประเทศกาน่า น้อยกว่าประเทศเกาหลีเหนือ
ด้วยซ้ำ
ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นมันน่าสนใจว่าในขณะเดียวกันที่ประเทศทุกประเทศเนี่ย
ทุกประเทศทั่วโลกมีช่วงเวลาเนี้ยถูกป่ะมีพีเรียดเนี้ย
ใช่ มีพีเรียดแบบเนี้ย ห้าหกสิบปี
ห้าสิบปีเท่ากันแต่ทำไม
แต่เกาหลีใช่ก้าวจาก จี ดี พี ต่ำสุดมาเป็น จี ดี พี นำหน้าของประเทศแบบอื่นๆในระดับโลก แล้วทำไมล่ะ เป็นเพราะอะไรเขาทำอะไร
อืม อืม
อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน
ค่ะข้อแรกคุณรู้หรือไม่ว่าเกาหลีเนี่ยมีความเครียดแค้นคับอกที่สามารถส่งต่อรุ่นสู่รุ่นได้สิ่งนี้เราเรียกว่าฮันแต่ก่อนที่จะไปถึงว่าฮันคืออะไรเนี่ยขอบอกก่อนว่าตลอด ห้าพัน กว่าปีที่ผ่านมาแล้วกันเนาะเกาหลีอ่ะไม่เคยลุกรานประเทศไหนเลยยกเว้นครั้งหนึ่งคือเกาหลีเคยไปร่วม
สงครามเวียดนาม
สงครามเวียดนามผู้เขียนใช้คำว่าเกาหลีเหมือนเป็นเด็กที่ถูกชะตากรรมเฆี่ยนตีอย่างทารุณเพราะเขาไม่เคยลุกรานที่คนอื่นแต่ประเทศอื่นมาลุกรานเขากว่า
เพราะ แต่
สี่ร้อย ครั้งสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นความเดือดดาลความคับแค้นอกที่อยู่ในใจเขาบอกว่าฮันจะเกิดขึ้นก็ต่อก็ต่อเมื่อเป็นความแค้นที่หาทางออกไม่ได้ความแค้นที่แก้แค้นไม่ได้
มีตัวอย่างไหม
ชัดสุดคือฮันที่ชาวเกาหลีมีต่อชาวญี่ปุ่น
ซึ่งน่าจะเป็นผลพวงมาจากการที่คนเกาหลี คนญี่ปุ่น
ใช่
เข้ามาครอบครองเกาหลีแล้วก็สร้างความเสียหายในหลายๆอย่าง
ใช่เขามายึดครองอยู่สามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี
ตอนนั้นน่ะคนญี่ปุ่นบอกว่าห้ามพูดคนเกาหลีนะห้ามพูดภาษาเกาหลีในโรงเรียนในชั้นเรียนเพราะจะกันสิ่งที่ผิดกฎหมาย ยิ่งกว่านั้น คุณเป็นคนญี่คนเกาหลีใช่ไหมคะ
คน มีชื่อเกาหลี
เออไม่ได้ค่ะห้ามมีชื่อเกาหลีค่ะต้องเป็นชื่อญี่ปุ่น
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเรื่อง
Sex Slave
Sex Slave
คือผู้หญิงเกาหลีเนี่ยกว่าพันคนน้องหลายพันคนต้องกลายเป็นทาสบำเรอกามให้กับทหารญี่ปุ่นซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะเขามันเป็นความแค้นมันเป็นความรู้สึกที่
มันระบายออกไม่ได้
ที่ระบายออกไม่ได้มันก็เลยเกิดเป็นฮันของชาวเกาหลีที่มีต่อชาวญี่ปุ่นซึ่งเขาบอกว่าฮันเนี่ยเป็นความรู้สึกที่แม้แต่จักรวาล ก็
ไม่สามารถชดเชยความรู้สึกนี้ได้
คนเกาหลีอ่ะใช้ความแค้นเหล่านี้เป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวมาสู่ประเทศที่มั่งคั่งเพื่อเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่น
อืม อื ม คุณรู้หรือไม่ว่าตอนผู้เขียนเนี่ยอยู่เกรดแปด
อืม
ประมาณมสอง
มสอง
หลังจากในห้องเรียนเนี่ยมีหกสิบคน หลังจากที่สอบไล่ลำดับที่หนึ่งถึงหกสิบแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องโดนครูตี
อืม เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเลยเหรอ
ทุกคน
ถ้าฉันฉันเรียนเก่งมากฉันอ่านหนังสือเยอะมากแต่ฉันสอบได้ที่หนึ่ง
สอบได้ที่หนึ่งก็โดน
ฟาด
ฟาดฟาดที่หนึ่งก็คือโดนหนึ่งทีที่สองสองทีที่สามสามทีที่หกสิบคือโดนหกสิบ
อืม ครูให้เหตุผลว่าอะไรอ่ะ
ครูบอกว่าครูไม่ได้ลำเอียงนะคนที่ได้ที่หนึ่งก็โดนตี
ห้ามอยู่นิ่งแม้ว่าได้ที่หนึ่งเนี่ย ก็ต้องทำได้มาก
คุณก็ต้องพยายามมากกว่านี้การตีในสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากคือ
มากกว่านี้
เช่นยกตัวอย่างนะคุณกำลังคุยกับครูแต่คุณเอามือสอด
<laughs> ล้วงกระเป๋า
สอดล้วงกระเป๋าอยู่
โดนฟาดแล้วเหรอ
โดนฟาดครูบอกว่าไม่สุภาพ
ไม่สุภาพ
หรือไม่ครูก็บอกว่าสงสัยว่าคุณกำลังล้วงล้วงกระเป๋าแล้วช่วยตัวเองอยู่หรือเปล่า
โอ้ย <laughs>
ไหวมะใครจะยืนคุยกับอาจารย์แล้วเอามือล้วงเราช่วยตัวเอง
มึง คือเราจะ คือมาสเวสโอ้ย
ไม่เก็ต
ขำ
แต่โดนตี
โอ้บางทีครูก็เพี้ยนแล้วบางทีครูก็คิดเยอะไปเมื่อก่อนน่ะผู้ปกครองพ่อแม่เขาจะมีการศึกษาไม่ได้สูงหรือเยอะมีความรู้เท่าพวกครูอาจารย์เพราะผู้ปกครองพวกนี้จะมีคำพูดหนึ่งบอกว่าโปรดใช้ไม้เรียวนี้ตีลูกของฉันด้วย
คือมอบเอาไม้เรียวมามอบให้ครู เรียกว่า
เราเรียก ไม้เรียวแห่งรัก
ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า the stick of love
อืม คุณรู้หรือไม่ว่าจริงๆกระแสเกาหลีเนี่ยเกิดจากละครเกาหลี
ไม่ใช่เพลงเหรอ
ไม่ใช่เพลงค่ะคือละครเกาหลีเท้าความอย่างนี้ว่าในปีหนึ่งเก้าเก้าสองอะค่ะจะมีเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งชื่อชางอินจูคุณชางอินจูเนี่ยเป็นผู้อำนวยการแผนกข่าวสารต่างประเทศเกาหลีในเวลานั้น คุณชางอินจูมีภารกิจหนึ่งที่จะต้องทำให้สำเร็จนั่นก็คือเอาทำยังไงก็ได้ให้นำละครเกาหลีเรื่อง What is Love
อืม
ไปฉายในช่อง ทีวีที่ฮ่องกง สิ่งสำคัญน่ะ คุณชางจูอินมองว่ามันไม่ใช่แค่ เกาหลีสามารถเข้าถึงผู้ชมในฮ่องกงได้แต่เขาสามารถเข้าถึงผู้ชมในมณฑลกวางตุ้งของจีนแผ่นดินใหญ่ได้สิ่งที่คุณชางจูอินทำ
ทำ
คืออะไรรู้ไหม นางไปหัวกับ สถานกงสุลแล้วไปเกลี้ยกล่อมบริษัทเกาหลีที่อยู่ในฮ่องกงให้ไปซื้อโฆษณาในช่วงเวลาที่ละครเรื่องนั้นจะฉาย
หมายความว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเลือกคอเรื่องนี้ฉายสามารถขายโฆษณาออกถูกไหม
เออฉะนั้นเนี่ยช่อง เอ ที วี คือคือคือช่องในฮ่องกงเนี่ยช่อง เอ ที วี เนี่ยก็หมดสิทธิ์ที่จะปฏิเสธแล้วป่ะในเมื่อละครเรื่องนี้ทำเงินได้
อืม
แล้วอีกอย่างที่คุณชางจูอินทำก็คือแทนที่จะเอาไปฉายแบบว่าเป็นเสียงเกาหลีมีซับไตเติลเป็นภาษาจีน no
เขาทำไง
เขาเอาเงินรัฐบาลไปจ้างทีมพากย์เป็นภาษาจีนกวางตุ้งซึ่งคุณชางจูอินบอกว่ามันประสบความสำเร็จมากเลยนะเขาใช้คำว่าในช่วงเวลานั้นบนถนนไม่มีรถเลยเพราะทุกคนกลับไปดูละคร อืมซึ่งก็เลยบอกว่าจริงๆ
ขนลุก
ขนลุกมาเนี่ยขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกขนลุกมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไง
เออมันเป็นความพยายามในช่วงเวลาที่ยากลำบากทุกคนอยากก้าวไปข้างหน้าเพราะว่าเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก่อน
มัน อืมอืมเข้าใจ คุณรู้หรือไม่ว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ย้อนไปประมาณ ห้าสิบ ปีเนี่ยในช่วงระยะระยะเวลา
อืม
ห้าสิบ ปีเนี้ยมีภาพยนตร์เกาหลีไปฉายที่เทศกาลหนังเมืองคานแค่สี่เรื่อง
อืม
ตลอดระยะเวลา ห้าสิบปีแต่ในปี
ห้าสิบปี
หนึ่งเก้าเก้าแปด ปีเดียวภาพยนตร์เกาหลีจำนวนสี่เรื่อง
เออ
ได้ฉายที่เทศกาลหนังเมืองคาน
อันเนี้ยอันเนี้ยจำได้เพราะอ่านแล้วจำได้ว่า งงมากว่าห้าสิบปีมีสี่เรื่องอ่ะแต่ปีเดียว
ก็มีอีกสี่ก็มีสี่เรื่อง
เออ
ความจุดเปลี่ยนมันคืออะไร
เกิดอะไรขึ้น
เจต้องย้อนไปนิดนึงว่าในปีเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของเกาหลีเนี่ยมีข้อจำกัดในการในการทำในการฉายมากมาย
เออ
มันมันมีอีกหลายอย่างอาจจะต้องลองไปอ่านในหนังสือนี้แต่ว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ย รัฐบาลอ่ะอยู่ดีก็ดำริขึ้นมาแล้วเห็นว่าทำไม Jurassic Park หนังเรื่องที่ฉายในช่วง หนึ่งเก้าเก้าสาม หนึ่งเก้าเก้าสี่เนี่ยในเพียงแค่หนึ่งปีเนี่ยสามารถทำรายได้เท่ากับการขายรถยนต์ฮุนได
อืม
หนึ่งล้านห้าแสนคัน
จริงป่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเขาเลยมองว่าเฮ้ยฉันไม่แบบทำไมฉันต้องนั่งผลิตรถยนต์อย่างเดียวหนึ่งล้านห้าแสนคันในขณะที่สร้างรายได้
รถยนต์ กับ สร้างหนัง
กับหนังแค่เรื่องเดียว
เรื่องเดียว
ในระยะฉายแค่ในระยะเวลาแค่ปีเดียว
นั่นคือ vision ของผู้บริหารของผู้นำประเทศในช่วงนั้น
ใช่ ซึ่งต่อมาเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ย คุณคิมดงโฮเนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็ ทำเทศกาลหนังขึ้นมา
อืมสร้างอีเวนต์ขึ้นมา
เทศกาลหนัง สร้างอีเวนต์ขึ้นมาเทศกาลหนัง ปูซานเทศกาล
เอ่อภาพยนตร์นะเทศกาลอ่าภาพยนตร์นานาชาติปูซาน
เพียงแค่สองปีเนี่ยพอในหนึ่งเก้าเก้าแปดปุ๊บเนี่ย มันมีโอกาสที่
คณะกรรมการของ
คณะกรรมการจากเทศกาลหนังเมืองคาน
อืม
มาได้รับชมเขาก็เลยพอเขาชมปุ๊บเขารู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันน่าสนใจ
เออหนังมาดี
เฮ้ยฉันจะเชิญอยู่ไปดูไปฉาย
อืม
ที่เทศกาลหนังเมืองคานทั้งหมดสี่เรื่องนี่คือจุดเปลี่ยนจริงๆจังๆที่ทำให้ภาพยนตร์เกาหลีอ่ะออกไปสู่สายตาของประชาคมโลกมากขึ้น
อืม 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 อืมนี่คือความพยายามเนาะนี่คือความตั้งใจของรัฐบาลที่จะที่จะผลักดันประเทศตัวเองนั่นแหละอืม
จริงๆแล้วในวงการภาพยนตร์เกาหลีเองเนี่ยเขามองว่าเขามีการพูดกันว่า สิ่งที่เป็นอุปสรรค
อืม
ที่ทำให้ ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องโอบอยที่เป็นของเกาหลีเนี่ยทั้งที่ได้รับรางวัลมากมายมีการทำรีเมคในในอเมริกาแต่ไม่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์
อืม อืม ดังมาก อืม ออสการ์
เป็นเพราะ ซับไตเติล
เหมือนเหมือนเป็นกำแพงเนาะเป็นอุปสรรคเล็กๆซึ่งแต่จริงๆแล้วรู้ป่ะล่าสุดทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า
ใช่ เมื่อต้นปีนี้
อืมเวทีออสการ์ภาพยนตร์เกาหลีเรื่องพาราไซได้รางวัลสูงสุดของเวทีออสการ์นะอุ้ยแต่ละขนลุกขนลุกมาก
ลุกจริง
ขนลุกมากคือคือขนลุกมากคือ
ภาพยนตร์รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
เออไปไม่ไปไม่ถูกเลยรางวัล
Best Picture
Best Picture Parasite เป็นภาพยนตร์ต่างชาติที่ใช้ภาษาต่างชาติเรื่องแรกที่ได้รางวัลนี้ทุกคนเห็นความพยายามของเขาว่าเนื้อออกเปล่าว่าแบบพอเราอ่านหนังสือเล่มนี้เราเห็นความพยายามเลยว่าตลอดช่วง ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมามันเขาทำงานหนักกันขนาดไหนแล้วสุดท้ายแล้วปีล่าสุดเขาก็สามารถไปจุดถึงจุดที่ที่เขาฝันไว้คุณผู้กำกับบงจุนโฮของพาราไซได้พูดว่าไงนะ
บงจุนโฮ บงจุนโฮเนี่ยไปพูดบนเวทีของลูกโลกทองคำหรือ Golden Globe ว่า Once you overcome the one inch tall barrier of subtitles, you'll be introduced to many more amazing films.
แปลว่าอะไร <laughs> แปลว่าอะไรคะยากจังเลย
แปลว่าถ้าเกิด คุณก้าวข้ามอุปสรรคที่สูงหนึ่งนิ้วที่เรียกว่า subtitle ได้เนี่ย
อืม
คุณจะได้รู้จักกับหนังดีๆอีกมากมาย
อืม
ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
และสิ่งสุดท้ายข้อห้าเนี่ยคุณรู้หรือไม่คะว่าเกาหลีมีคู่มือเจาะตลาดโลก
ทำเป็นคู่มือ
เออรู้ป่ะมันคืออะไรคือเขาเรียกมันว่าตำราพิชัยสงครามในการเร่ขายวัฒนธรรม
เออเลิศ
เออฟังดูเก๋ป่ะ
มันดูมีความ ความตั้งใจเหมือนเขาพยายามหา
มีความจริงจังนะ
หา pain point แล้วเขาก็บอกว่าในเนี้ยจะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างอืม
อืมเพื่อจะประสบความสำเร็จ คือหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าฮัลยูตลอดกาลมันเป็นภาษาเกาหลีเท่านั้นนะ ในหนังสืออะค่ะจะมีข้อมูลที่อธิบายเกี่ยวกับปัจจัยทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมของแต่ละประเทศของแต่ละภูมิภาค เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวให้ข้อมูลกับบริษัทต่างๆในการที่จะเข้าใจประเทศที่เขาอยากจะไป
อืม เธอต้องเข้าใจวัฒนธรรมของประเทศที่จะไปก่อนจะได้รู้ว่าจะเข้าไปแบบไหน
อืม อืม
ทำแบบไหนถึงจะถูกจริตถูก
อืม
ถูกความชอบ
ใช่มีบทหนึ่ง
เลิศอะ
โอ้ขนลุกอีกแล้วมีบทหนึ่งชื่อว่าอ่าเกี่ยวกับอาหรับเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหรับเขาบอกว่า
อืม อืม
ในหนังสือจะเน้นถึงความสำคัญในช่วงเวลาสวดมนต์ของชาวมุสลิม ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเป็นไปได้ควรจะหลีกเลี่ยงการฉายรายการทีวีเกาหลีหรือละครเกาหลีในช่วงเวลานั้น หรือมีการให้รายละเอียดเกี่ยวกับธรรมเนียมปฏิบัติที่เข้มงวดเกี่ยวกับทางเพศ ฉะนั้นเนี่ยทำอย่างละครเกาหลีจะต้องจะต้องพยายาม
ต้องคิด
ต้องคิดและตระหนักไว้อยู่เสมอว่าทำยังไงไม่ให้ละครเกาหลีดูไม่ดีในสายตาชาวอาหรับ ทุกคนจะต้องทำงานหนักมากโดยเฉพาะนักเศรษฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยทำหน้าที่อะไรหรือเปล่าเขาต้องพยายามทำนาย พยายามมองว่าประเทศไหนจะมี potential หรือมีความเป็นไปได้ที่จะร่ำรวยขึ้น เพราะว่าเมื่อประชาชนประเทศเหล่านี้ร่ำรวยขึ้น เขาจะต้องซื้ออะไร เขาต้องซื้อโทรศัพท์มือถือ เขาจะต้องซื้อเครื่อง
ซักผ้า
เครื่องซักผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆแล้วเขาจะซื้ออะไรล่ะ
อืม
เขาจะซื้อยี่ห้ออะไรล่ะ อ๋อ เขาต้องซื้อเกาหลี เพราะอะไรอะคะ
เพราะอะไรเพราะเขารู้จักเกาหลีแล้ว
เพราะเขาชอบเกาหลีแล้ว เพราะเขาชื่นชอบเกาหลีแล้ว และเขารู้สึก อิน รู้สึกผูกพันกับ
อืมรู้สึกผูกพันชอบคำนี้
กับสิ่งที่เรียกว่าแบรนด์
เกาหลี
เกาหลี อืมนั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมันเป็นเบื้องหลังที่ให้สนให้ใส่ใจในรายละเอียดมากๆ แต่เป็นเบื้องหลังที่สร้างความสำเร็จให้ประเทศเกาหลีมาสู่ความมั่งคั่งเนี่ยทุกวันนี้ได้
นี่แค่ห้าเรื่องนะที่เรารู้สึกตื่นเต้นซึ่งหนังสือเล่มนี้จะพูดอยู่อีกหลากหลายแง่มุมหรือหลายปัจจัยหรือหลายสาเหตุอีกมากมาย
อืม อืม อืมก่อนจะจากกันก็อยากจะบอกสั้นๆว่า จากเกาหลีเนี่ยที่เป็นเถ้าถ่านก้าวสู่เป็นประเทศมหาอำนาจ มันผ่านความพยายามเนาะมันผ่านผ่าน
การทำงานหนักคือนอกจากได้รับรู้ข้อมูลเนี่ยมันเหมือนได้แรงบันดาลใจด้วยนะ
มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจในในให้กับเราตัวเราเองว่าว่าการที่คนจะประสบความสำเร็จอะมันมันมันไม่ใช่อยู่ๆก็มันทำได้
ใช่ ใช่ มันทำได้
แต่มันไม่ใช่อยู่ๆก็มาฟลุกๆเนาะฉะนั้นเนี่ย
เออ อาจจะมีมั้งคนที่ฟลุกแต่แต่หลายๆคนถ้าไม่ได้ฟลุกทำไงคือทำงานหนักนั่นแหละ
อืม อืมคือทำงานหนัก ฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครสนใจอย่างที่บอกฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ